กราบสวัสดีของบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวลำโพงบลูทูธจากทางฝั่งแบรนด์ Edifier นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราได้ออกมานอกสถานที่อีกแล้วนะครับหลังจากที่เราทำคลิปรีวิวนอกสถานที่กันไป สองสาม คลิปนะครับเพื่อนๆก็ชอบกัน <laughs> Request กันมาบ่อยเหลือเกินพี่ออกข้างนอกบ่อยๆผมชอบนะครับลำโพงบลูทูธที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินป่าเดินเขานะครับชอบท่องเที่ยว outing ก็ได้ indoor ก็ดีนะครับทำเป็นเครื่องประดับในบ้านก็ได้เพราะว่าหน้าตาน้องเขาค่อนข้างสวยแล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างดีด้วยช่วงปลายปีนี้เนี่ยนะครับทางฝั่งแบรนด์ Edifier เนี่ยเขามีการจัดโปรโมชั่นร่วมกันกับ Lazada นะครับเป็น Lazada Global Brand Day นะตัวที่ผมรีวิวอยู่นี้จะลดราคาค่อนข้างเยอะและพิเศษเฉพาะผู้ชมในช่อง guzap หรือว่าตั้มยังนะครับที่ดูคลิปนี้นะเขาจะมี voucher ส่วนลดพิเศษเพิ่มให้จากราคาเต็มอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน คุณใส่โค้ดลดคุณใส่ท็อปปิ้งคุณรอช่วง flash sale จะจบอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือราคาถูกสุดที่เขาให้ได้และยังไม่พอครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อเป็นเซตแรกๆเขาจะมีของแถมมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้คุณกลับบ้านไปด้วยรวมๆแล้วเนี่ยจากลำโพงราคาสักเกือบ ห้าพัน นะในราคาเต็มมูลค่าที่หักลบส่วนลดแล้วก็เหลือประมาณไม่ถึงพันนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าคุณชอบลำโพงบลูทูธรุ่นนี้หรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมนะเอาไปใช้งานมาผมค่อนข้างชอบด้วยความที่ว่าน้องเขาตัวเล็กสเปคดีเฮ้ยแหมพูดแล้วคิดถึง
Christmas is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year. So hang up your stockings, put the tinsel on the tree, because Christmas is coming, my dear.
กลับมาที่ลำโพงบลูทูธของเรากันนะครับที่อยู่ในมือผมนี้นะครับชื่อรุ่นว่า Edifier เอ็ม พี สองสามศูนย์ นะครับเป็นลำโพงบลูทูธพกพาหน้าตาเขาจะดูย้อนยุคย้อนยุคนิดหนึ่งนะครับทางฝั่ง Edifier เนี่ยบอกว่าแรงบันดาลใจในการทำลำโพงตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมาจากยุคประมาณ ห้าศูนย์หกศูนย์ แล้วก็เขาเอาเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งก็คือเปียโนเนี่ยเอามาผสมเข้ากันนะครับบุด้วยวัสดุที่เป็นผ้ามีลายผ้าที่เป็นลายบูติกอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวรายละเอียดของการออกแบบดีไซน์ของเขานิดหนึ่งแล้วกันเนาะตัวน้องเขานะครับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กรัม ซึ่งถือว่าเบามากนะครับแล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธที่ชาร์จด้วยพอร์ต Type C มีแบตเตอรี่ในตัว สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดเนี่ยประมาณ สิบ ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่านานแล้วนะครับพยายามชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จที่มันจ่ายไฟเบาๆ ตัวน้องเขานะครับจะเป็นทรงเหลี่ยมยาวๆ แล้วก็ขอบจะค่อนข้างมนนะครับมีการบุด้วยไม้จริงๆนะครับซึ่งน่าจะเป็นไม้อัดนะคิดว่านะแต่ว่าเฟรมเนี่ย เป็นไม้จริงๆ ซึ่งแข็งแรงมากนะครับเขาบอกว่าไม้ที่เขาใช้ในการทำน้อง Edifier เอ็ม พี สองสามศูนย์ ตัวนี้เนี่ยนะครับมีไว้เพื่อ สอง เหตุผล เหตุผลที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความแข็งแรงนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับไม้แท้ๆมันแข็งแรงแล้วมันก็สวยนะครับมันดูพรีเมียมสมราคา แต่ว่าอีกหนึ่งแง่ก็คือว่าเขาบอกว่ามันมีผลในเรื่องของเสียงด้วยเขาบอกว่าเสียงมันจะนุ่มขึ้นดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอ่ะก็ว่าไว้ตามเขานะครับด้านหน้านะครับมีการบุผ้าให้มันดูเรโทรเนาะตรงนี้เนี่ยครับเป็นผ้าลายบูติกนะครับแล้วก็มีโลโก้ Edifier สีทองโผล่ขึ้นมา ซึ่งเขาจะคุมธีมให้เป็นน้ำตาลกับทองทั้งตัวเลยนะครับตรงปุ่มในการออกคำสั่งนะครับตรงนี้นะ plate แรกเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของ Edifier ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับอันที่ สอง จะเป็นปุ่มเปิดปิด ซึ่งตรงนั้นด้านบนของปุ่มเปิดปิดเนี่ยเขาจะมีไฟ แอล อี ดี เล็กๆอยู่นะครับไฟตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดค้างก็จะเปิดกดค้างก็จะปิดนะครับตอนที่เราเปิดเนี่ยจะมีเสียงขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยวกดเปิดให้ดูกดค้างนะ เนี่ย เห็นไหมคือตัวน้องเขาจะสั่นเป็นเสียงเบสเพื่อให้ขู่ว่าเฮ้ยเบสฉันดีนะอะไรแบบนี้ก็น่ารักดีนะครับปุ่มถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่มที่เป็นลักษณะของตัวบลูทูธแน่นอนครับลำโพงตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ได้นะครับถัดมาก็จะเป็นปุ่ม Play Pause นะครับเผื่อบางท่านเชื่อมต่อกับมือถืออยู่นะครับแล้วก็มือถือกับตัวลำโพงเนี่ยอยู่ห่างกันค่อนข้างเยอะเนาะคุณก็สามารถจะกด Play Pause ได้จากตัวลำโพงได้เลยไม่ต้องไปคอยวุ่นวายกับสมาร์ทโฟนของเราอยู่นะครับแล้วก็ถัดไปครับสองปุ่มนี้เป็นสองปุ่มที่ผมชอบมากเพราะว่าผมไม่ค่อยเจอลำโพงบลูทูธตัวไหนให้ความสำคัญกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้ขนาดนี้ตัวนี้เนี่ยนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงให้มาเป็นปุ่มใหญ่ๆเลย feeling ปุ่มกดแล้วก็ดีไซน์ปุ่มกดเนี่ยถ้าถามผมนะเรียกว่าดีเกินราคาไปเยอะมากดีไซน์เนี่ยคือเอามาจากเปียโนเลยนะทีนี้ในฝั่งด้านหลังก็จะเป็นตัวสเปคของเขาและตัวพอร์ตชาร์จตัวสายเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ตัวใส่ micro เอส ดี card สามารถจะสลับโหมดในการเล่นได้จากปุ่มบลูทูธตรงนี้ได้เลยเป็นเรื่องของดีไซน์ของเขานะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งจุดครับที่ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นตรงตุ่มด้านล่างสี่ตุ่มตรงนี้นะครับทางฝั่ง Edifier เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตุ่มสี่ตุ่มตรงนี้เนี่ยนะครับมีไว้เพื่อซับแรงเบสจากตัวน้องเขาเนี่ยไม่ให้สะเทือนไปที่โต๊ะที่เราวางอยู่เช่นเราอาจจะไปแคมปิ้งกับแฟนนะครับวางไว้บนโต๊ะแคมปิ้งอย่างเงี้ยมันจะไม่สั่นมากนักหรือว่าไม่ทำให้มันเกิดเสียงแปลกๆนึกออกไหมอันนี้ก็คือการออกแบบดีไซน์ของ Edifier ที่เน้นในเรื่องของการฟังเพลงแล้วก็เรื่องของดีไซน์เป็นหลักกับน้องลำโพงบลูทูธตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ
너와 나 우리의 여름밤 그 세 글자 네 눈에 떠올라.
เสริมเข้ามานิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสเปคไส้ในแล้วเนาะด้านในของเขาเนี่ยนะครับจะมีตัว driver มาให้สองตัวนะครับกำลังขับของลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับจะแบ่งซ้ายกับขวาเนี่ยฝั่งละสิบวัตต์รวมแล้วก็เป็นกำลังขับรวมยี่สิบวัตต์ driver ด้านในขนาดสี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับให้เสียงที่ออกไปในแนวทางที่ค่อนข้างที่จะใสเคลียร์แล้วก็ ฟังสนุกนะครับเสียงเบสด้านในก็มีเช่นเดียวกันนะครับมีตัว sub bass อยู่เล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเสียงเบสเนี่ยผมว่าเกินตัวไปเยอะถ้าเทียบกับตัวไซส์เล็กๆแบบนี้ ยี่สิบ วัตต์แบบนี้นะเสียงเบสถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ตัวบุผ้าของเขาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยแน่นอนครับมันจะเป็นเสียงแหลมเนาะเสียงเบสด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็มีการบุผ้าบูติกเข้ามาให้ด้วยเพื่อให้มันกลมกลืนแล้วก็ดูหรูหราปาร์ตี้มากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์แล้วก็สเปคลำโพงด้านในสำหรับผมใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้ดังเว่อร์ๆถ้าเทียบกับราคานี้นะครับคุณอาจจะหาลำโพง สี่สิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ได้ในราคานี้แต่ว่าคุณก็จะไม่ได้เรื่องของความเบาพกพาง่ายแล้วก็เสียงดีๆแบบนี้ดีไซน์สวยๆแบบนี้กลับบ้านไปก็ได้นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ว่าผมโอเคละกับกำลังขับแบบนี้แล้วก็คุณภาพเสียงแบบนี้นะครับหัวข้อถัดไปที่อยากพูดถึงกันก็ได้เป็นเรื่องของตัวเสียงแน่นอนครับว่ารสนิยมเรื่องของการฟังเพลงแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับอันนี้เอาตัวผมแล้วกันนะว่าเอาน้องเขาไปใช้งานมาเนี่ยผมชอบฟังแนวไหนบ้างนะครับตัวน้องเขาเนี่ยจะเหมาะที่จะฟังแนวเพลงดนตรีสดนะครับอะคูสติกร็อกฮิปฮอปที่ไม่ได้ต้องการเสียงเบสหนามากๆต้องการฟังสบายตัวนี้เอาอยู่นะครับเสียงที่ผมชอบที่สุดในตัวนี้น่าจะเป็นเสียงแหลมกับเสียงกลางผมรู้สึกว่าเสียงแหลมกับเสียงกลางของตัวน้องเขาเนี่ยไม่ได้แสบหูมากมายนักนะครับแล้วก็เสียงเบสเองซึ่งเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับกับลำโพงตัวเล็กๆแต่ว่าเสียงเบสที่เขาให้เนี่ยเป็นแนวเบสแบบนุ่มๆสามารถจะฟังได้เรื่อยๆนะครับคุณอาจจะฟัง อี ดี เอ็ม ฟังพี่ Post Malone ฟัง Lil Pump หรืออะไรก็ได้เบสที่เขาออกมาเนี่ยจะมีความเป็นผู้ดีผู้ดี step หนึ่งอ่ะมีความแบบนุ่มๆละมุนละไมอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็เวลาเราไปฟังเพลงอะคูสติกเสียงแหลมก็ไม่ได้แหลมจนบาดหูมากเสียงกลางก็ยังถือว่าชัดอยู่แล้วก็เสียงนักร้องเสียงอะไรเงี้ยครับผมชอบนะผมรู้สึกว่าเวลาฟังเพลงที่ต้องการความใสเคลียร์ของนักร้องอะลำโพงบลูทูธตัวนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยมากเดี๋ยวลองขึ้นตัวอย่างเพลงมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าในแต่ละแนวเนี่ยเฮ้ยคุณฟังแล้วคุณชอบหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการฟังเพลงในลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับลำโพงบลูทูธตัวนี้เขาเน้นในเรื่องของดีไซน์ด้วยเขาเน้นเรื่องของความเบาความง่ายในการพกพาแล้วก็เน้นกับความว่าเป็นแบรนด์ Edifier ซึ่งแบรนด์ Edifier เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำลำโพงบลูทูธหรือว่าทำเครื่องเสียงมาอย่างยาวนานนะครับเขามี product ในไลน์เขาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลำโพงบลูทูธไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สาย หรือจะเป็นหูฟังมีสายก็ได้ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากได้ลำโพงบลูทูธเอาไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งนะครับเน้นใช้งานทั่วไปเนาะมีการเชื่อมต่อดีๆนะครับการออกแบบดีไซน์สวยๆมีปุ่มให้ใช้งานดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อที่มันหลากหลายแบบนี้ก็สามารถจะไปหาซื้อได้นะครับในแอป Lazada เขาจะมีโปรโมชั่นส่วนลดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าของแถมพิเศษเนี่ยจะมีจำนวนจำกัด แล้วก็โค้ดส่วนลด special เนี่ยจะมีจำนวนจำกัดมีเยอะครับแต่หมดไวมากผมเข้าไปดูมาในหน้า store ตอนนี้ครับของหมดไวคุณลองไปดูรีวิวได้นะครับรีวิวตัวนี้ในแอป Lazada เนี่ยผมเรียกว่าเป็นรีวิวที่ค่อนข้างอยู่ในเชิงบวก หลายๆคนซื้อไปอ่ะ happy กับราคาที่จ่ายไปเนี่ยไม่ได้ถูกนะครับหลายๆคนไม่ได้ราคาลดด้วยนะได้ราคาเต็มเลยแต่ว่าวันที่แบบเขาจัด Lazada Global Brand Day เนี่ยวันนั้นจะลดเยอะมากซึ่งถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวผมจะเล่าโปรโมชั่นตัวนี้ให้ฟังกับตัวน้องๆของเขาด้วยนะครับตัวราคาของน้อง Edifier เอ็ม พี สองสามศูนย์ ตัวนี้เนี่ยครับราคาปกติของน้องเขาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เขาจะลดราคาให้ในวันที่เขาจัดโปรโมชั่น Lazada Global Brand Day นะครับเหลือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และถ้าเกิดว่าคุณรอในช่วง Flash Sale สอง ชั่วโมงแรกเนี่ยจะลดเหลือ สามพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ Exclusive Voucher เฉพาะของช่อง Guzap เท่านั้นนะครับเขาจะลดเพิ่มให้อีก สี่ร้อย บาท เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับหายไป สองพัน แล้วยังไม่พอครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ ห้าสิบ ชิ้นแรกคุณจะได้รับของแถมเป็นหูฟังบลูทูธ Edifier ที ดับเบิลยู เอส สามสามศูนย์ เอ็น บี มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทกลับบ้านไปด้วย เขาจะมีอีก สอง ตัวครับวันนั้นที่จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับก็คือตัว Edifier ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ที จากราคาเต็มครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งตัว Edifier ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ที เนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัวหูฟัง Edifier รุ่นใหม่ที่เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสาม สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนกันน้ำได้ มีตัวชาร์จเร็ว แล้วก็รองรับตัว คิว ซี ซี สามศูนย์ห้าหก ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีจากทางฝั่งแบรนด์ Edifier ด้วยนะครับ กับอีกหนึ่งรุ่นครับ อันนี้เขาฝากมานะครับ เป็นตัวหูฟัง Full Size นะครับ Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หูฟัง Full Size ตัวนี้เนี่ยนะครับ ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย เนี่ยข้อดีของเขาเลยนะ หนึ่ง ก็คือเขาจะเป็นหูฟังตัว Full Size ที่มีฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวน สอง ก็คือเขามีฟีเจอร์ Fast Charge Type C มาให้นะครับ แล้วก็เวอร์ชันบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสอง ใส่ตัวนี้ไปเนี่ย วาย ทู เค แน่นอนนะครับเขาว่ามางั้นนะครับ แล้วก็มีให้เลือก สาม สีครับ สีดำเทากับเขียวมาให้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับเขามี Special Voucher ให้เฉพาะผู้ชมช่อง Guzap เท่านั้นนะครับ เงื่อนไขก็คือว่าคุณสั่งซื้อครบ สามพัน บาท จะมี Voucher ให้ หนึ่งร้อย ใบ เก็บได้เพียง หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ผู้ใช้งานเท่านั้น แล้วก็คูปองเนี่ยสามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ทางฝั่ง Edifier เนี่ยเขาฝากมาแล้วก็วันนั้นเนี่ยจะลดอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ สูงสุดในร้านของเขาเนี่ยจะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่างั้นไปเอ่อเดี๋ยวรายละเอียดตัวอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นซูเปอร์มาให้แล้วกันเนาะนี่ก็เป็นหนึ่งรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับผมกับน้อง Edifier เอ็ม พี สองสามศูนย์ นะครับใครอยากได้ลำโพงบลูทูธพกพาเบาๆ ดีไซน์สวยๆนะครับดูแพงว่างั้นเถอะพาสาวๆไป act ได้ <laughs> ในสวนสาธารณะหรือว่าไปกางเต็นท์เล่นกันเนี่ยนะครับก็ลองดูตัวนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ
Better tell him that I ain't so crack. Know your money long when your people can't afford that. I'm ballin'. Yeah.
My mama told me that did my calling. I keep that stick, I don't do no brawling. Open up the doors and let them all in. Yeah, they all in here. Ooh, big dog. We come out the pound, so we big dog. Heavy patty got me break my wrist up. I'm young, out of rocket, about to lead dog. Ooh, three, two, one.
เพื่อนๆที่ซื้อตัวนี้ไปแล้วนะครับหรือว่าเก็บโค้ดลดทันได้รับส่วนลดนั่นนู่นนี่ได้ของแถมนั่นนู่นนี่ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับว่าเออชอบหรือเปล่ากับคุณภาพเสียงแบบนี้เนาะอันนี้ผมแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับว่าในวันที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปนะอาจจะยังไม่ถึงช่วงโปรโมชั่นนะคุณสามารถเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับของหน้า Lazada แล้วก็กดเก็บไว้ก่อนได้ในตะกร้าของคุณเพราะว่าในวันที่ถึง Lazada Global Brand Day เนี่ยนะครับในช่วง Flash Sale สองชั่วโมงเนี่ยสินค้ามันจะหมดไวมากโอเคนี่แจ้งไว้ก่อนเลยแล้วก็โค้ดลด Special Exclusive เฉพาะช่อง Guzap เนี่ยมีแค่หนึ่งร้อยใบเท่านั้นนะครับนี้ชี้แจงไว้นะหมดไวมากนะครับผมเห็นหลายทีแล้วตัวนี้ผมเล็งๆไว้อยู่หมดไวอันนี้ชี้แจงไว้เลยนะครับแล้วก็ของแถมครับเฉพาะห้าสิบท่านแรกนะครับก็จะได้ของแถมเป็นหูฟังมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทกลับบ้านไปด้วยอันนี้คุ้มเลยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทางฝั่ง Edifier แล้วก็ขอบคุณทางฝั่ง Lazada ด้วยที่ส่งลำโพงบลูทูธดีๆแบบนี้มาให้เราลองเล่นนะครับอยากดูรีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาครับวันนี้ก็อยู่นอกสถานที่เนาะสมอย่างที่ทุกคนขอมาแล้ว <laughs> ถ่ายทำยากมากแต่ก็จะพยายามทำอยู่เรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย